กรรไกรตัดกิ่งด้ามยาวตัวนี้ขายดีมากๆพี่น้องครับ สินค้าส่งตรงจากแบรนด์มี 2 สีให้เลือก ตัวนี้เป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ ที่ว่ามีตัวใบมีดเป็นฟันปลาแบบนี้ เฮ็ดให้การตัดกิ่งไม้ของเฮานะทำงานบ่มีสะดุดเลยนะครับผม วัสดุอลูมิเนียมอลลอย สามารถปรับด้ามยาวได้แบบนี้พี่น้องครับเนี่ย น้ำหนักเบา พ่อบ้านแม่บ้านก็สามารถทำงานได้ เหมาะมากๆที่เอาไปติดบ้านติดสวนไว้นะครับ เวลาเฮาจะตัดแต่งกิ่งต้นไม้ บ่ว่าจะเป็นไม้ขี้เหล็กแบบนี้นะครับผม ผมก็จะตัดไว้บ่ให้มันสูงนะครับ มันแตกยอดขึ้นมาใหม่ มันก็จะโป่งงามนะครับผม เนี่ย เฮาจะตัดแบบนี้เลยครับ ตัดเป็นท่อนๆไว้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ การทำงานง่ายนิดเดียวพี่น้องครับ มันทำงานง่ายมาก ใบมีดคมนะครับ มันลดแรงการตัดของเฮาเนี่ยได้เยอะนะครับตัวนี้ เพราะว่าตัวใบมีดเนี่ยมันทำมาจากเหล็ก SK ไฟเลยพี่น้องครับ ราคาถูกมากๆนะครับ สินค้าส่งตรงจากแบรนด์ สินค้าตรงปกตัวนี้ใช้งานดีมากพี่น้องครับ ผู้ใดที่ว่าทำสวนนะครับ เอาไปติดบ้านติดสวนไว้ตัดแต่งกิ่ง บ่ว่าจะเป็นพืชผลไม้นะครับ สีดาฝรั่ง พุทราได้หมดเลยนะครับ ขี้เหล็กแบบนี้นะครับ ไม้มะขามไม้หยังได้หมดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันคมมากๆ เวลาจัดเก็บก็จัดเก็บแบบนี้พี่น้องครับ สามารถปรับด้ามได้ สินค้ามีสองสีให้เลือก จิ้มที่ตะกร้าล่างครับ